สวัสดีครับ สวัสดีครับช่องหนุ่มร้อยเอ็ด Channel ครับผม เมื่อนี้ก็ เลิกงานย่ามดีครับผม พร้อมออกเดินทางแล้วครับ เป็น รถตัก Kawasaki70ziv ครับผมขั้นสุดท้ายแล้วครับขั้นนี้ นี่เป็นรถใหม่นะครับผม รถใหม่ครับขั้นสุดท้ายแล้วครับขั้นนี้ ก็จะเฮ็ดอันนี้ครับนี่ครับติดไอ้ ยางครับ ใส่ยางไงครับ ลูกค้าไปตักเขาครับเนี่ย นี่ก็อยู่ บริษัทไอ้แอดมินนะครับผม เตรียมงานครับ พาเบิ้งรอบๆขั้นครับ ฟิล์มก็ติดให้ครับผม เดี๋ยวผู้ใดสนใจครับรถไม้เขายังเหลืออยู่เลยครับ2 คัน มี2 คันครับค่าว่า80รุ่นหา2 คัน ส่วนรถตักกับผู้ใดถาก็ หลังหนาฝนนะครับครับ รถแมคโครไอ้โบพิษ รถแมคโครครับผม อันนี้ไปทางครับไปจังหวัด สุรินทร์ครับผมโอเคครับเดี๋ยว เพิ่งตอน นะครับผมตอนขึ้นแล้วครับอันนี้ เบิ้งครับความสูงครับผม ใส่10 ล้อได้สบายครับ อันนี้ถึงลูกค้ามื้อครับผมมื้อเช้า วันนี้ก็เป็นวัน อาทิตย์ครับผมถึงลูกค้าวันจันทร์ครับคันนี้ ปลายทางจังหวัด สุรินทร์ครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งรถ นี่ครับรถไม้เขาเหลืออยู่ครับ85 80รุ่น5ครับคันหนึ่ง รถไม้เหลืออยู่2คันครับผม กับ85รุ่น5ครับ มี2คันเลยครับรถไม้เหลืออยู่2คันนี่แหละ ถ้าพูดก็จะเป็นรถ เก่าครับผมนี่บัด ปกติพ่อกับมีนะครับผม เมื่อเป็นจะเป็นหัวเจาะ120หัวเจาะ200ครับผม รถตัก ก็เหลือครับ ส่วนแมคโครกับทา ไปหลังหนาฝนนี่เด้อครับผม คันสุดท้ายแล้วเด้อครับคันนี้ ผู้ใดอยากได้อาร์มยาวแบบนี้เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับมีครับ อาร์มยาวแบบนี้ก็สิ มีหลายคันอยู่ครับแต่ว่าเป็น70ครับเป็นไอ้80ครับผม เอาไปตักเข่าครับ จักหน่อยดำหน้าแล้วก็สิเกี่ยวเข่าเด้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม นี่ครับ บูมยาวๆนี่ครับไปตักเข่าครับผม บ่คือกันนี่ครับขั้นนี้ครับขั้นนี้บ่คือกันครับบูมมันบ่คือกัน อันนี้เอาไปตักเข่า นี่ครับผมมีขั้นหนึ่งครับ อันนี้ครับ บูมสั่นครับ บูมยาวมีขั้นครับผมบูมยาวนี่มีขั้นนี้ครับ นี่ครับผมบูมยาวขั้นนี้ เอาไปตักเข่าสบายเลยครับนี่ครับ บูมยาวนี่ขั้นหนึ่งที่สองขั้นครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลยครับ นี่ครับขั้นนี้แจมครับนี่ครับ80รุ่น7ครับขั้นนี้ครับ แจมเลยครับบ่เคยใส่งานในไทยครับขั้นนี้ครับ เก่านอก 100% ครับขั้นนี้ สภาพนี่ผมว่าสุดยอดเลยขั้นนี้ครับ ทุกอย่างยังแจมอยู่เลยอ่ะ80รุ่น7ครับ โอ้ไม่ก็ขั้นเลยรถไม่อีกครับ รถไม่80รุ่น5ครับ อันนี้80รุ่น7ไม่กว่า แต่ว่าอันนี้เป็นรถเก่านอกครับท่านนี้ ไม่เคยใช้งานในไทย80รุ่น7ครับผม แจมครับผมท่านนี้ครับ เราจะเอาพี่ใหญ่สุดครับนี่90 2กระบอกครับ กระบอกความหงาย2อัน นี่ก็ใหญ่กันครับผม2ขั้นครับ คันนี้เลย บ่เคยใส่งานเพื่อนครับผมในไทย นี่เดียวนี่ฮิตาชิ310สเปคผมว่ามันซ้ำกันครับนี่เลยครับ80รุ่น7ครับเนี่ยสเปคผมว่ามันจะ คล้ายๆกันนะเนี่ย จำ นิ่งๆเลยครับคันนี้ แล้วนะครับ นี่ครับผม ตามเงาห้อง กันลงสีก็ไปตักเข่าครับขั้นนี้เลยครับแนะนำ บุงกีใหญ่ครับผม ใหญ่ครับผมโคตรใหญ่เลย เปรียบเทียบเข้าลูกนั่นนี่คนละใส่กันเลยครับผม นั่นแขนสั้นนะวันนี้แขนยาวครับ แขนยาวนี่บุงกีมันสีใหญ่ครับสำหรับไปตักข้าวสารไอ้ตักข้าวเปลือก นี่ครับผมขั้นนี้ครับ80เอาไปตักเข่า โล่งไหนสนใจก็ทักมาได้ครับผมเดี๋ยวติด ให้เบอร์ไว้ข้างล่างนะครับใต้คลิปนี่แหละครับ ลองโทรมาสอบถามหรือทัก เฟสบุ๊กผมมากเลยครับผม สนใจอยากเบิ่งรายละเอียดขั้นไหน นี่ครับคือจะเอาขั้นนี้อะไรครับ มีสองขั้นครับ แขนยาวเขา มีขั้นนี้ขั้นหนึ่งเหรอขั้นมาหันอีกขั้นหนึ่งครับมีสองขั้น หรือเสียวขั้นหน่อยครับมีครับน้องเล็ก เพราะว่า60ครับมีขั้นเดียวเหลือขั้นสุดท้ายครับผม เอาไปตักไส้ตักหินเลยครับขั้นน้อยๆ เหลือขั้นเดียวแล้วครับ60 60 ZV ครับมีขั้นเดียว80 ZIV ครับ มาขั้นใดก็ทักมาได้ได้ครับผม เมื่อสนใจขั้นไหนเป็นพิเศษ เดี๋ยวผมจะ มาถ่ายเพิ่ง เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ มืดนะ ถึงลูกค้าวันจันทร์ครับผมท่านนี้ มันนี่เป็นวันอาทิตย์ครับผม อาจจะแต่งตัวแบบชิวๆนะจังหน่อย นี่เป็น ไปทำกำลังรัดโซ่อยู่ครับ นี่ ครับรถไม้เขามีอยู่สองคันครับ80รุ่น5ครับ ครับ ครับ 85รุ่น5ครับ อันนี้80 0ขั้นว่านี่80รุ่น7ครับเก่านอกกันนะ ผู้ใดสนใจรถไม่ก็มีนะครับเหลืออยู่2คันครับ แต่มูนี่ไปตัก แหล่ตัก ปุ๋ยตัก ได้เบิดครับเศษขยงขยะได้เบิดมูนี่ ตักหินนะครับพวกนี้ครับ ปุงกีแบบนั้นไปตักหิน เสริมมานี่ความครับเสริมมายางครับ ขาอ้วนกำลังรัดโซ่อยู่ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สนใจรถคันไหนก็ทัก เฟสบุ๊ก หรือทักมาหาผมได้ครับผม ให้รายละเอียดหน่อยครับให้สิเบอร์โทรกับนี่ครับใต้ลิงก์นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะใส่ไป โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อครับผมสวัสดีครับ